สวัสดีค่ะ ยายเจ๊มาแล้วค่ะ มาด้วยเลขเด่นเลขเด็ดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เลขเด่นเลขเด็ด ของงวดที่แล้วเป็นยังไงคะ แม่นแม่นปังปังต่อเนื่องเช่นเดิมใช่ไหมคะ ใครสนใจมีคลิปย้อนหลังให้ดูนะคะ ไปดูกันได้นะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าเลขที่ออกเลขอะไรนะคะ เลขออก บนอะไรนะคะ บนเจ็ดแปดใช่ไหมคะเจ็ดแปดล่างอะไรคะ ล่างเก้าหนึ่งล่างเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ แม่นแม่นปังปังเจ็ดแปดค่ะเจ็ดแปดนะคะ เลขนี้ออกแน่ๆ ออกไม่พลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูของงวดวันที่สิบหกกันยายนค่ะ ว่ายายเจ๊มีตัวไหนให้บ้าง เลขเด่นเลขเด็ดเช่นเดิมนะคะ ยายเจ๊จะมีสูตรให้ด้วยค่ะเลขเด่นนะคะของงวดวันที่สิบหกกันยายนค่ะ เช่นเดิมนะคะ เราคำนวณจากรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ ออกอะไรคะ หนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดใช่ไหมคะ เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดนะคะสองตัวล่างอะไรคะ เก้าหนึ่งค่ะ เรามาดูนะคะว่าสูตรงวดนี้ สูตรที่หนึ่งค่ะ เราใช้หลักสิบบนนะคะ คูณ คูณนะคะ คูณด้วยเลขสองค่ะ แล้วค่อยมาบวกกับหลักสิบล่าง แล้วก็บวกด้วยเลขเก้าเลขคงที่ สิบบนคือตัวไหนคะ เลขเจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่บวกกับสิบล่างค่ะ เลขเก้าถูกไหมคะ สิบล่างเลขเก้าบวกด้วยเลขเก้ารวมกันได้เท่าไหร่คะ สามสิบสองค่ะ เลขตัวที่หนึ่งเราได้แล้วนะคะ เลขสองค่ะ สูตรที่สอง เราใช้หลักสิบล่างค่ะ บวกด้วยหลักหน่วยล่างค่ะ บวกด้วยเลขคงที่ห้าค่ะ สิบล่างคือเลขเก้าใช่ไหมคะ บวกด้วยหนึ่งใช่ไหมคะ บวกด้วยห้า รวมกันได้ สิบห้า ค่ะ เลขตัวที่สอง เลขห้าค่ะ สูตรที่สาม เราใช้หลักสิบบน บวกด้วยหลักหน่วยบนนะคะ บวกด้วยเลขคงที่สองค่ะ สิบบนคือ เลขเจ็ดใช่ไหมคะ บวกด้วยหน่วยบนคือเลขแปดค่ะ บวกด้วยสองค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะสิบ เจ็ด ได้แล้วค่ะ เลขเด่นตัวที่สาม สูตรที่สี่นะคะ เราใช้หลักร้อย บนนะคะหลักร้อยบน บวกด้วย เลขคงที่สี่ค่ะ หลักร้อยบนคือตัวไหนคะเลขสี่ใช่ไหมคะ บวกสี่ เป็นแปดค่ะ เลขเด่นตัวที่สี่คือเลขแปด ค่ะเพราะฉะนั้นงวดนี้สิบหกกันยายน เลขเด่น เลขเด็ดของยายเจ๊นะคะ ออกแม่นแม่นออกแน่นอน นะคะ เลขสองค่ะ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดค่ะ สี่ตัวนะคะ เพราะฉะนั้น คลิปเลขเด่นเลขเด็ด สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงเช่นเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ เรามีเลขดับ ให้ทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง ติดตามคลิปของยายเจนะคะดับแน่นอนอย่าไปเสียเงินซื้อนะคะอย่าไป เสียเงินลุ้นนะคะกับเลขดับนะคะเรามาลุ้นเลขเด็ดคลิปนี้ดีกว่าค่ะ ออกแน่ๆนะคะสวัสดีค่ะ
คนคุณมาดูตัวนี้